สวัสดีครับผมก็พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เจอกันช่วงเช้าๆนะผมวันนี้ผมเข้ามาเก็บเห็ดเช่นเคยนะครับ นี่ซึ่งเข้ามาแล้วก็ได้เนี่ยครับผม เห็ดแก่ 2-3 ดอกเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็ลุ้นไปด้วยกันครับว่าจะได้หรือเปล่าเมื่อวานนี้ผมมา ปรากฏว่าได้เห็ดเยอะนะครับผม เป็นการถือเคล็ดเนาะ เมื่อวานผมไม่ได้เอาตะกร้าไม้ไผ่มานะครับเพราะว่า เป็นเหมือนเคล็ดอย่างหนึ่งเนาะ <laughs> แต่ว่าวันนี้เนี่ย ถือตะกร้าไม้ไผ่มาก็ไม่รู้จะได้เห็ดหรือเปล่านะ ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผมตอนนี้ผมก็เข้ามาในป่าแล้วแหละนะครับ ฝนเพิ่งตกไปนะครับเมื่อวานก็ ตกหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ผมต้องไปหลบอยู่ในเพิงหินนะเมื่อวาน ทั้งฝนตกทั้งลมนะผมแล้วก็ มีฟ้าผ่าด้วยนะครับ เมื่อวานก็ สังเวยโทรศัพท์มือถือไป1เครื่องนะผมก็เป็นเครื่องหลักที่ผมใช้ในการตัดต่อวิดีโอนะครับ เป็นเครื่องที่ใช้ในการทำงานเลยครับผม ก็สรุปว่า เจ๊งแล้วนะครับพังไปแล้วเนาะ บอร์ดน่าจะพังนะผมซึ่งค่าซ่อมก็แพงนะครับผมคงจะไม่ ได้ซ่อมละ ก็จะใช้เป็นเครื่องสำรองนะครับช่วงนี้ไป เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับวันนี้จะได้หรือเปล่า นี่ครับต้นผักหวานนะมียอดอยู่นะครับ โอ้ยอดเล็กๆก็มีนะผม แต่ว่ารอบนี้คงไม่ได้เอาเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะครับถ้าเกิดว่า ไปหาเห็ดและเห็ดไม่ได้เนาะเดี๋ยวค่อยเก็บกลับมาเก็บผักหวานนะผม ตอนนี้ขึ้นมาบนเขาแล้วนะครับ เมื่อวานก็ลองเดินหาเก็บไปเรื่อยๆผมก็ได้เยอะอยู่นะครับแต่ว่าเป็นเห็ดที่ค่อนข้างที่จะแก่นะครับผม วันนี้ก็ลุ้นกันเนาะเพราะว่าฝนตกเมื่อวานนะครับวันนี้ดินชุ่มชื้นละ ก็ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าเห็ดจะออกหรือยังนะครับผม วันนี้ชาวบ้านยังไม่ค่อยขึ้นมานะครับ โอ้ด้านล่างนะเป็นร่องน้ำนะครับ เท่าที่ฟังในน้ำยังไหลอยู่นะ เดี๋ยวมาส่องดูตามร่องหินพวกนี้ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเห็ดมันชอบออกนะผม แล้วก็เมื่อวานเนี่ยมันมี เห็ดดอกหนึ่งเนาะที่ผมฝังไว้ <laughs> ไม่รู้มันโตหรือเปล่านะผมเพราะว่าเมื่อวานมันยังดอกเล็กๆนะครับ ก็เลยฝังไว้ก่อนนะเดี๋ยววันนี้ไปดูนะผม ก็ไม่รู้ชาวบ้านเก็บไปก่อนหรือยังนะครับ โอ้เสียงน้ำไหล โอ้มีละโงกครับด้านล่าง สองดอกเห็นไหมเหลืองๆไปเดี๋ยวลงไปเอาครับผม นี่ครับ แก่นิดนึง มันน่าจะออกเมื่อวานครับหลังจากที่ฝนตกเนาะ แต่ว่ายังแกงกินได้นะครับ โอเค อันนี้เห็ดอะไร <laughs> เห็ดแก่ผม เนี่ยผมจำไม่ได้นะเมื่อวานเนี่ยผมฝังเห็ดไว้ตรงไหนนะ โอ้แย่เลยครับผม ไม่รู้ฝังไว้ที่ต้นไหนฮะจำไม่ได้ละ ตรงนี้มี เห็ดละโงกนะครับ ก็มีดอกอ่อนหนึ่งดอกครับผม นี่อันนี้เปื่อยนะครับโดนฝนเมื่อวานแน่ๆเลย เอ้ผมจำไม่ได้นะเมื่อวาน <laughs> ผมฝังเห็ดผึ้งไว้นะครับ อ่ะไม่เป็นไรฮะ ถ้ามันโตก็เดี๋ยวให้ชาวบ้านเขาเก็บไปแล้วกันนะครับผม ไปเดี๋ยวเราหาดอกใหม่นะครับ สิ่งที่ผมพยายามมองหาวันนี้ก็คือเห็ดผึ้งนะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้เห็ดผึ้งไปหลายดอกเนาะก็ จนพอแกงนะครับเมื่อวาน เอาไปนี่แม่ยิ้มเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะ ในเรื่องสภาพอากาศก็นี่ครับตอนเช้านี่ยังครึ้มๆนะครับผม ก็ไม่รู้ฝนจะตกอีกหรือเปล่านะครับ เห็ดนี้ก็กินได้นะครับผม เดี๋ยวเก็บไปก่อนนะ วันนี้ผมยังไม่เจอเห็ดผึ้งแม้แต่ดอกเดียวนะผม โอ้เห็ดละโงกครับ สงสัยต้องรอให้ ความร้อนเนาะ บ่มเชื้ออีกสักวันหนึ่งนะครับผม นี่อันนี้ละโงกเหลืองนะครับ ดอกนี้เสียแล้วครับผม นี่ดอกนี้ก็เก๋แล้วฮะ ดูเห็ดผึ้งดอกนี้ครับ <laughs> นี่ อันนี้เปื่อยนะครับผมกินไม่ได้ละ นี่ โอ้น่าเสียดายครับ ผมมาไม่ทันนะ นี่ก็เห็ดพิษนะครับ เมื่อวานนี้ได้เห็ดผึ้งไปหลายดอกเลยผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยยังไม่ได้นะครับ จริงๆที่ได้ไปเมื่อวานนี่ก็ แก่แล้วครับผมเป็นส่วนมากนี่เป็นเห็ดแก่นะ วันนี้ยังไม่เจอเห็ดผึ้งเลยครับผม <laughs> ก็ที่อื่นที่เห็ดเยอะๆเนี่ยอย่าเพิ่งหัวเราะเยาะผมนะครับผม ทางบ้านผมนี่มันหายากนะครับ กว่าจะเจอดอกหนึ่งนะ ป่าทางบ้านผมนี่ความชื้นไม่ค่อยสมบูรณ์นะผม เห็ดก็เลยออกน้อยนะครับ จะสังเกตได้ว่าที่ผมหาเนี่ยแทบไม่เจอที่เป็นหมูเลยครับผม เจอแค่จุดละดอกนะครับ โอเคแบบนี้ไม่มี ไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับผม โอ้โห นานๆค่อยเจอฮะ นี่แบบนี้ จริงๆผมก็จะได้แบบนี้แหละนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยมีแล้วมันมีแต่ดอกแก่นะครับ นี่แบบนี้นานๆเดินมาค่อยเจอดอกหนึ่งครับผม นี่อันนี้ละโงกขาวนะผม นี่ก็ดอกสวยๆเลยครับ แต่ว่าดอกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ อันนี้ละโงกขาวครับผม เมื่อกี้ผมเกือบเดินผ่านแล้วนะครับ นี่มันอยู่ ใต้ต้นไม้เนาะเกือบมองไม่เห็นนะผม โอ้อันนั้นเน่าแล้วครับ นี่ครับผมมาป่านี้นะเป็นป่าที่ น่าจะเจอเห็ดผึ้งครับผมแต่ว่าพอมาดูแล้วเนี่ย ไม่มีแม้แต่ดอกเดียวนะครับ สงสัยบนนี้นี่ความชื้นไม่ถึงนะผม ที่เห็นมันเปียกๆก็เพราะว่าฝนเพิ่งตกเมื่อวานเนาะ ในช่วงที่ผ่านมาหลายวันก่อนเนี่ยมัน ไม่มีฝนเลยครับประมาณ1สัปดาห์นะผมฝนทิ้งช่วงเนาะ นี่ขึ้นมาที่สูงๆนี่ไม่เจอเห็ดเลยครับผม นะครับผลงานวันนี้เนาะ พอแกงอยู่ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเห็ดแก่นะครับผม เห็ดที่มันบานเต็มที่แล้ว โอ้นี่ บ่นหาเห็ดผึ้งครับเพิ่งเจอนะครับผม อันนี้ดอกยังเล็กนะครับดอกยังอ่อนเลย แสดงว่าได้รับความชื้นเมื่อวานแล้วเพิ่งงอกครับผม ไปเดี๋ยวลองหาดูอีกนะครับเผื่อเจอนะ นี่เสียงแมลงดังมากผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันคือ แมลงอะไรนะผม นี่ที่ได้ยินเสียงดังๆนี่มัน แค่ไม่กี่ตัวนะครับบางทีอาจจะเป็นแค่ตัวเดียวนะ นี่แต่เสียงมันดังมากนะครับผม ตอนนี้ยังไม่เจอเห็ดเพิ่มนะครับ ที่อยากได้ก็คือเห็ดผึ้งเนาะอยากได้เห็ดผึ้งมากกว่าเห็ดละโงกนะครับตอนนี้ เพราะเห็ดละโงกที่ได้บ่อยแล้ว เห็ดผึ้งเนี่ยเพิ่งได้เมื่อวานนะผม ที่ได้เยอะๆนะครับ เมื่อวานนี้ผมตีไป3ถุงเนาะ3ถุงตีไปถุงละกิโลก็ ประมาณ3กิโลนะครับที่ได้เห็ดเมื่อวานนะครับ โอ้ไม่มีเลยไป นี่ครับผมมาเจอ จุดนี้นะ มันจะมีดอกที่มัน เปื่อยแล้วนะผมนี่ <laughs> น่าเสียดายมากครับว่าไม่เป็นไรเนาะ นี่ผมมาเจอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูนะ นี่ผมละโงกเหลืองนะครับ ผมมองไม่ถนัดมีหรือเปล่า แล้วก็ ดอกบานนะผม อันนี้บานมากแล้วไม่เอานะครับ ดอกนี้ยังได้อยู่ครับผม แล้วก็ดอกนี้นะ จริงๆมันก็ค่อนข้างแก่นะครับแต่ว่ามัน ไม่ค่อยมีทางเลือกนะครับ เห็ดผึ้งขมครับ อันนี้คือต้นปลาไหลเผือกนะผมเป็นสมุนไพรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอารากนะผมเอารากไป ทำเป็นยานะผมเป็นยาสมุนไพรนะตรงนี้เป็นยาโดปนะครับ แถวบ้านผมเนี่ยมีเยอะนะผม นี่พวกต้นเล็กๆนะครับ นะครับผมสภาพอากาศวันนี้นะ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับช่วงเช้าเนาะช่วงบ่ายก็ ไม่แน่นะครับผม นี่สภาพอากาศแบบนี้เอาแน่นอนไม่ได้นะครับเมื่อวานนี้ก็ ตอนที่ผมมาในแดดเนาะ ตอนเข้ามาในป่าในแดดมากครับก็คิดว่าฝนคงไม่ตกแหละ <laughs> หาเห็ดไป แป๊บเดียวนะผมไม่นานเนาะปรากฏว่าฝนตกนะครับแล้วก็ตกหนักมากด้วย ผมต้องไปหลบในเพิงหินครับ นี่ จุดนี้ก็มีเพิงหินนะอยู่ตรงนั้นนะผมยังไม่เคยขึ้นมานะตรงนี้ ไป เดี๋ยวลองเดินไปดูดีกว่านะครับเดี๋ยวรอบหน้าเนาะเผื่อรอบหน้ามาหาเห็ดแถวนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดฝนตกเนาะ จะได้รู้ที่หลบนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเห็ดพิษนะครับ กินไม่ได้นะ นี่ มีชาวบ้านเขาถอนขึ้นมาครับ ชาวบ้านน่าจะมาหาเห็ดเนาะแล้วก็เจอนะผมก็เลยถอนขึ้นมาเนาะ เพื่อไม่ให้คนที่มาหาเนี่ยคน บางคนเขาไม่ชำนาญครับบางทีอาจจะเก็บไปเนาะชาวบ้านเขาเลยถอนขึ้นมาไว้เลยนะครับ เพื่อให้รู้ว่าเป็นเห็ดพิษเนาะ <laughs> ทีแรกผมนึกว่าจะเป็นเพิงหินใหญ่นะผม ปรากฏว่าเป็นเพิงหินเล็กๆนะแบบนี้ฝนสาดนี่เอาไม่อยู่นะครับ ที่ผมไปหลบเมื่อวานนี่ดีกว่านะเฮ้ อันนี้เห็ดตะไคร้ครับผม3 ดอกนะ นี่อันนี้แก่แล้วครับ นี่ครับผม เห็ดตะไคร้ครับ เป็นเห็ดที่มีกลิ่นหอมนะผม2 ดอก 3 ดอก นี่4 ดอกครับผม เห็ดตะไคร้นะเขาจะเอาไปย่างผมย่างแล้วก็ ตำเป็นน้ำพริกนะครับ นี่ดอกนี้โหแก่มากเลย อันนี้เป็นของพระนะครับผม พระท่านทำไว้เนาะ แต่ว่าพระท่านไม่อยู่แล้วนะครับ นี่ เหลือไว้เป็นที่นั่งแล้วก็เต็นท์ท่านเนาะ นี่พระท่านมาทำไว้เพื่อ ปีวิเวกนะผม มาปฏิบัติธรรมตรงนี้นะครับ นี่เต็นท์ผมว่ามัน น่าจะใหญ่เกินไปเนาะเอาออกยากเนาะท่านก็เลยเอาไว้ตรงนี้นะครับมันจะมี เป็นเหมือนผ้าห่มเหมือนเครื่องนอนเลยครับ โอ้ด้านในเนาะ ผมไม่ไปยุ่งดีกว่านะครับ นี่ครับท้องฟ้าแจ่มใสนะ พอดีเลยนะผมอันนี้คือเมื่อวานนี้ฝนตกแล้วเนาะวันนี้ก็ ช่วงเช้านี่แดดออกเนาะอากาศก็ร้อนๆครับ เป็นการอบเชื้อเห็ดในดินนะผม นี่ แล้วเห็ดมันก็จะออกนะครับตอนนี้ผมนั่งพักอยู่เนาะ นี่มีเสียงแมลงด้วยครับ จุดที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็น ทางลงเขานะซึ่งมีแต่โขดหินเนาะนี่ ก็จะต้องไต่ลงไปครับคือ เวลาที่มาไต่โขดหินอะไรคือมันจะใช้กำลังเยอะกว่าปกติครับผม นี่มองเพื่อนๆเห็นเห็ดไหมฮะ <laughs> ชึบนี่เห็ดอยู่นี่ผมต้องตาดีๆครับ ละโงกขาวนะครับผม ดอกนี้ดอกใหญ่ครับ ว่ามีดอกเดียวนะ โอเคครับผมวันนี้ก็ ผมจะขอตัวกลับบ้านก่อนนะผมเพราะว่าตอนนี้คืออากาศมันร้อนมากครับผม แดดก็ สุดๆฮะตอนนี้10 โมงนะผมนี่10 โมงนะไม่รู้เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวผลงานวันนี้นะครับสรุปนะผม นี่ครับผม ก็ถือว่าได้พอแกงนะผม นี่ถึงแม้ว่าบางดอกนี่ มันจะเป็นเห็ดแก่หน่อยเนาะ เดี๋ยวเอาไปก็เดี๋ยวจะให้แม่ผมล้างอีกนะครับ โอเคก็ ตอนบ่ายผมไม่มั่นใจนะว่าผมจะ เข้ามาในป่าอีกหรือเปล่านะครับก็ต้องดูสภาพฝนฟ้าอากาศก่อนเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ ผมยังกลัวในเรื่องของฟ้าผ่านะครับเมื่อวานนี้ หลบในเพิงหินยังน่ากลัวนะเพราะว่าเวลาฟ้ามันผ่าลงมา ในป่านี่เสียงมันดัง <laughs> เสียงมันดังแล้วก็มัน เวลาที่ฟ้าแลบมันตกใจเนาะ โอเคก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้กับผมสำหรับใครที่เพิ่งจะเข้ามารับชมผมเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมฝาก กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่พี่นะครับสวัสดีครับ นี่ละโงกครับผม